ทุกคนเคยเห็นเครื่องดัดเหล็กกันไหมครับที่เขาขายกันราคาเป็นหมื่นๆนะครับในท้องตลาดเดี๋ยวนี้ผมจะมาทำให้ดูคือเครื่องตัวนี้มันดีมากครับเหล็กที่ตรงๆเราก็ดัดให้โค้งดัดให้กลมทำโครงหลังคาหรือว่าเด็กที่มันงอๆเราก็ทำให้มันกลับมาตรงได้ครับแล้วข้อดีก็คือมันสามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้ครับตัวนี้แล้วก็ไม่กินแรงเราด้วยครับเพราะว่าจะใช้แม่แรงและมีระยะห่างแค่10 เซนเท่านั้นครับก็จะทำให้เราไม่ต้องตัดเหล็กเยอะนะครับจะไม่เปลืองเหล็กใส่เหล็กได้สูงสุดนิ้ว2ถึงนิ้วครึ่งเลยครับ เครื่องดัดเหล็กส่วนใหญ่นะครับแม่งย้ายไปไหนไม่ได้หรอกแต่ตัวเนี้ยขนไปได้ทุกที่ ไปดูการทำกันเลยครับทุกคน ตัดได้เรียบร้อยนะครับเราก็ประกอบแล้วก็เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อมที่ผมใช้จะเป็นตู้เชื่อมมิกแบบฟักคอนะครับก็ไม่ได้ใช้แก๊ส ใช้ง่ายครับแต่สะเก็ดมันค่อนข้างเยอะเลยผมมีแผลทุกวันเลยเวลาใช้ตัวนี้ หลังจากเจียหยาบเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาเจียละเอียดด้วยกระดาษทรายเบอร์105เบอร์120นะครับใส่กับลูกหมูหินเจียเลยตัวนี้เวลาเจียเสร็จแล้วมันจะได้งานที่เนียนมากนะครับเวลาพ่นสีก็จะไม่รู้เลยว่าเราเจียอะไรเงี้ย ค่อนข้างเนียนเลยครับตัวนี้แต่ถ้าใครไม่มีมันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นตัวฝอยคล้ายๆฝอยขัดหม้อครับตัวนั้นก็ขัดเนียนอยู่เหมือนกัน ปืนที่ผมใช้นะครับจะเป็นขนาดใหญ่มากๆเลยจะเป็นขนาด1นิ้วหมดนะครับจริงๆใช้ขนาดเล็ก ก็ได้นะครับแต่อายุใช้งานมันจะสั้นครับผมก็เลยเล่นใหญ่เลยจัดตัวนี้มาก็จะจบครับดัดเหล็กนิ้ว2อะไรเงี้ยนิ้วครึ่งก็สบายเลยไม่ต้องห่วงว่าลูกปืนจะปิ้นอย่างเงี้ยครับ คือตัวเหล็กผมก็ใช้โครงสร้างหนาด้วยนะครับจะใช้กรอบเป็นนิ้วครึ่งเลยแล้วก็ตัวสวมก็จะเป็นนิ้ว2นะครับน็อตก็ใช้ความยาวประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับถ้าสั้นกว่านี้เดี๋ยวมันจะสวมข้างล่างไม่ถึง ตอนนี้ก็เริ่มตอกแล้วครับ มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับพวกเพลาบางทีไปซื้อเพลาเก่ามามันเป็นสนิมอะไรเงี้ยครับเขาเก็บไว้นานอะไรเงี้ยเป็นสนิมก็ต้องเอามาขัดกว่าจะใส่ได้ก็ลำบากแต่ถ้าใครมีเครื่องกลึงนี่ก็คือสบายอย่างนี้ ใส่กับเครื่องกลึงแล้วก็กระดาษทรายหมุนนะครับหมุนกับกระดาษทรายก็จะไว นะครับก็วัดประมาณนี้เลยแล้วก็ตัดความกว้างเนี่ยก็อยู่20เซนนะครับตัวนี้ ใช้ความกว้างอยู่20เซน ผมก็จะวัดมันจะปรับได้2ตำแหน่งนะครับก็คือจะมีตรงกลางกับด้านซ้ายด้านขวาเงี้ยเราก็เลื่อนเอาตำแหน่งที่เหมาะสม เสร็จแล้วเราก็ mark ตำแหน่งแล้วก็ไปเจาะครับผมจะพยายามอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับก็บางถ้าอันไหนมันไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็จะเข้าไปตอบเรื่อยๆ หลังจาก mark ตำแหน่งนะครับ ใช้ตัวนำศูนย์ตอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปเจาะนะครับ เจาะนานอยู่เหมือนกันครับ เพราะรูมันค่อนข้างใหญ่ บอกเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีแท่นสว่านเนี่ย ผมบอกเลยว่าแม่งเมื่อยจริง คือมันต้องเจาะข้างล่างด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายตอนแรกให้ไง คือมันจะใช้ดอก ผมจะใช้ดอก 6 มิลเนี่ยนำลงไปก่อน ทะลุถึงข้างล่างเลยนะ เพราะมันต้องสวมน็อตลงไป แล้วก็เจาะขยายให้มันใหญ่เท่ากับรูน็อตนะครับ ถ้าใช้สว่านแบบเราเจาะเองอ่ะก็ โคตรเหนื่อยอ่ะ เมื่อก่อนผมไม่มีแท่นไงใช้เป็นมือเจาะอ่ะโหบรรลัยอ่ะกว่าจะเจาะได้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึด ตัวลูกปืนตรงกลางนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใช้เหล็กแผ่น2อันเนี่ยที่เป็นของเก่าเอามาเชื่อม แล้วก็เจาะรูนะครับ เนี่ยเราก็จะวางลูกปืนมาแบบนี้เป็นตรงกลาง ตัวนี้มันจะอิสระกับตัวด้านข้างครับ เจาะรู จริงๆถ้ามีใครสนใจอยากให้ทำให้อ่ะผมใช้ของใหม่นะ ก็เอาเหล็กใหม่มาทำพอดีมีลูกค้าสั่งมาอันนึงครับ ก็กำลังทำเร่งทำส่งให้อยู่ ประหยัดไงเศรษฐกิจก็ไม่ดีช่วงนี้ ก็เหล็กเก่ามาใช้ เพราะเราทำเองไงไม่ได้ส่งลูกค้าตัวนี้ ผมก็ทำ DIY ไปใช้เอง นี่นะครับ เจาะเสร็จแล้ว นี่ตัวนี้จะเป็นตัวสวม จะเป็นขาด้านล่างอ่ะ ตัด ให้พอดีนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าตัดไม่พอดีแม่งเชื่อมไม่ได้นะ ถ้ามีใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเชื่อมที่โปะรูนะครับ ที่มันแบบบางทีเราตัดมาไม่พอดีใช่ไหม คนใช้ไฟเบอร์อาจจะเข้าใจดีครับ แม่งตัดไม่ค่อยตรงหรอก ผมตัดมาบางทีข้างบนแม่งก็ตรงข้างล่างแม่งก็ไม่ตรง เนี่ยก็ต้องมาบางทีก็มันห่างเยอะครับ ต้องมาโป๊ะนี่ตัวนี้ผมขอแนะนำเลย ตัวเนี้ยใช้ดีมาก ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเก็บเกลียวด้านในอ่ะ เมื่อก่อนผมจะใช้ตอนทำแอร์บ่อยมากตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเนี้ยใบมันเขาบอกว่าสามารถใช้กับเหล็กได้ครับ ก็ใช้ได้จริงเนี่ย ผมก็ใช้มาหลายงานแล้ว บางทีถ้าใช้ตะไบใช่ไหมครับ มันช้าตัวเนี้ยก็คือมันเก็บได้ไว ระยะตรงนี้ผมก็ คือระยะตรงเนี้ยนะครับ ทุกคนคือมันต้องเท่ากับข้างบน มันจะเป็นตัวสวมอะคือจะเอาขนาดเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ใจ ทุกคนเลยว่าจะเอากว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่มันต้องเท่ากับตัวข้างบนนะ ตัวข้างบนที่มันจะเป็นตัวสวมกันนะ ตรงกลางนะครับ ที่ผมเชื่อมไว้อะจะเอาแม่แรงไปวาง เสร็จแล้วก็เอาตัวข้างบนมาทาบนะครับ แล้วก็เชื่อมไป ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ขั้นตอนอื่นกันดีกว่า จะได้เร็วหน่อย คลิปมันเริ่มนานแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ว่าหน้าตามจะเป็นไง มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะใส่แม่แรงเข้าไปข้างล่าง ให้ต้องเชื่อมให้ตรงนะครับ ถ้ามันเชื่อมไม่ตรงเนี่ยงามไส้เลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเชื่อมทูบนะ จะได้ความแข็งแรงหน่อย คือเชื่อมทูบเนี่ยมันเป็นเชื่อมที่ ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือแม่งต้องมาเคาะขี้สแลกเนี่ยแม่งทำให้เราต้องเสียเวลาครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก คือเวลางานเหล็กหนาๆครับ มันต้องใช้เชื่อมทูบอยู่แล้ว นี่ ผมก็เชื่อมข้างล่างเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็ขึ้นโครงเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลองใส่ตัว ด้านข้างเข้าไปเพื่อจะวัดตรงกลาง เนี่ยตรงกลางผมก็เอาเหล็กเก่าเหมือนกันมาใช้ ก็ ไม่ค่อยดีครับ เหล็กเก่าเนี่ยตัวเนี้ย แต่มันหนามากนะ ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ย ผมก็เลยเอามาใช้มันหนาประมาณ3มิลน่ะ หาไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้เหล็กมันทำไม่ค่อยหนาถึง3มิลครับ นี่แม่แรงเลยพระเอกของเรา แม่แรงตัวนี้จะเป็นแม่แรง20ตันนะครับ จริงๆใช้2ตันก็พอแล้ว ผมใช้เป็นแม่แรงเก่าไง ผมเอาไปใช้อย่างอื่นอยู่ ก็ขึ้นโครงประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว นี่เราผมจะเริ่มดัดเหล็กนะ เนี่ยขั้นตอนนี้ก็สำคัญต้องทำมือจับ แต่มันยังไม่มีตรงกลางนะครับ ผมยังไม่ได้สร้างตรงกลางเข้าไปที่มันจะเป็นตัวล็อกการวิ่งอ่ะ เนี่ยตอนนี้มันก็จะวิ่งนิดนึง เราก็ต้องคอยเอามือประคองมัน ไม่งั้นมันก็จะเอียง จริงๆตรงนี้ทำได้ไวครับ กด 2-3 ทีเนี่ยมันก็แทบโค้งแล้วเนี่ย แต่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีรอยที่มันบี้เข้าไป อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าเกิดใจร้อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ตัดทิ้ง เราก็เอามาเชื่อมใหม่เป็นอันใหม่ได้ แล้วก็ เจียมันก็จะเหมือนเดิมแล้วทีนี้ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำตัวที่ผมบอกกันแหละ ไอตัวล็อกข้างใน มีตัวนี้จบเลย มันก็จะไม่วิ่งแล้ว เวลาเราใส่เหล็กเข้าไปอ่ะ มันก็จะประคองให้เหล็กอยู่ตรงกลางตลอด แล้วเวลาดัดมาเหล็กก็จะโค้งสวย คืออันนี้ผมก็พัฒนามาหลายหลายอันแล้วนะ คือตอนแรกอะดัดไปมันเป๋หมดเลย ก็เลยได้ตัวนี้มาจบเลย นี่เดี๋ยวผมจะดัดให้ดู ตัวนี้จะเป็นเหล็กตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดให้มันโค้ง งอๆก่อน แล้วจะดัดกลับมาให้ทุกคนดูว่า เวลามันโค้งแล้วอ่ะมันก็กลับมาทำให้ตรงได้นี่ตอนนี้โค้งแล้วนะ ค่อยๆกดนะครับผมไม่ได้กดแรงเพราะถ้าเรากดแรงอ่ะเหล็กมันจะมีรอยบี้ไงคือข้อดีของตัวนี้นะครับถ้าเราใจเย็นๆหน่อยค่อยๆไล่ไปอ่ะรอยไม่มีเลยแผลคือเนียนมากเหมาะกับงานที่ต้องส่งลูกค้าอะไรเงี้ย นี่เราผมจะมาดัดเหล็กยาวๆให้ดูนะครับไปดูคลิปกันเลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาเทสให้ดูจะเป็นเหล็กกล่องนะขนาด ไม่ถึงนิ้วอ่ะมันจะเล็กกว่านิ้วนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะดัดให้มันโค้งก่อนเสร็จแล้วก็จะทำให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูกัน ถ้าพูดถึงในท้องตลาดนะครับถ้าไม่มองเรื่องราคาหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าตัวนี้ ดีที่สุดแล้วสำหรับผมอะคือต้องบอกเลยว่ามันมีไม่กี่เครื่องครับที่มันสามารถย้ายไปไหนก็ได้ทุกคนลองคิดดูเครื่องดัดเหล็กนะเวลาเราจะย้ายทีแม่งโคตรลำบากเพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องติดโต๊ะใช่ไหมเราต้องยึดกับโต๊ะแต่เครื่องตัวเนี้ยมันไม่ต้องยึดกับโต๊ะไงคือไปวางที่ไหนก็ได้อะข้อดีมันตรงนี้เลย มีแม่แรงใช่ไหมมันก็ยิ่งแทบจะไม่ต้องใช้แรงเราเลยครับคือแม่แรงมันก็จะเป็นตัวออกแรงทั้งหมดเราก็แค่หมุนไปหมุนมาเนี่ยเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งครับผมใช้นิ้วชี้เนี่ยคือมันจริงมันใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวก็หมุนได้นะครับทุกคนคือมันออกแรงน้อยมากแล้วคนอาจจะเห็นในคลิปว่ามันนานจริงๆอะผมกลัวเหล็กมันเสียเฉย ผมจะเอาเหล็กไปใช้อย่างอื่นไง เสียดายครับถ้าเกิดใครจะดัดโครงเต็นท์ดัดอะไรก็ไม่ต้องเสียดายหรอก กดแม่แรงไป 2-3 ทีเนี่ยแล้วก็หมุนไปหมุนมามันก็กลมแล้วครับไม่ต้องหมุนเยอะแบบผมหรอกแล้วนี่นะครับก็คือไอ้เหล็กตอนแรกอะที่เราดัดกันเมื่อกี้จะเป็นเหล็กที่เราดัดไปโค้งจนแทบจะวงกลมแล้วนะครับแต่ผมก็ดัดกลับให้มันตรงได้แล้วเหล็กไม่เสียเลยทุกคนดูแนวดิไม่มีรอยบี้เลย ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับวิธีการ DIY ตัวดัดเหล็กโค้งดัดเหล็กกลมแล้วก็ทำให้เหล็กที่มันโค้งๆเหล็กเก่าเอามารีไซเคิลนะครับทำให้มันกลับมาเป็นเหล็กตรงเหมือนเดิมนะครับก็ไปลองทำกันดูโดย สำหรับผมนะครับผมว่าใช้งานได้ดีแล้วครับมันก็จะเหลือตรงนี้ ที่ผมยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวผมก็จะตัดนะครับให้มันเรียบแล้วก็จะมีแม่แรงตัวแม่แรงเนี่ยจริงๆแล้วใช้แค่2ตันก็พอนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัว20ตันซึ่งมันเกินความจำเป็นไปหน่อยแล้วมันก็หนักด้วยครับ แล้วแท่นตัวเนี้ย ถ้าจะเหมาะๆเลยก็ตั้งบนโต๊ะนะครับ สูงสักประมาณ 60-70 เซนคือข้อดีของตัวดัดเหล็กตัวนี้นะครับ มันไม่ต้องยึดกับตัวโต๊ะนะครับ ก็สามารถตั้งบนโต๊ะได้เลยแล้วเราก็สามารถดัดเหล็กได้ลองหาตัวดัดเหล็กโค้งดัดเหล็ก เอาไว้ DIY ใช้เองนะครับ หรือว่าทำโครงเต็นท์โครงหลังคา หรือว่าอยากจะซ่อมเหล็กที่เรามีอยู่เนี้ยเหล็ก ที่มันโค้งๆเอียงๆงอๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันกลับมาตรงก็ตัวนี้สามารถใช้ได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ